สบายดีสบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดียามแลงเนาะพี่น้องพากันนึ่งข้าวแลงแล้วมาแต่ไร่แต่นา พอดีว่าน้องครีมเพิ่นอยากกินตำเนาะ เพิ่นซื้อกุ้งมาให้สะแหลตำให้
หออยู่บนเลยเครื่องโลนะ
ครึ่งโลเนาะ สิตำใส่กับหมักหุ่งเนาะพี่น้องสะแหลสิมาแกะ
หออยู่หมอ
มันแพงพี่น้อง สู้ราคามันบ่อยากไหวเด้อกุ้งเดี๋ยวนี้โดนๆกินเทื่อเนาะ เพราะว่ามันแพง เรตเงินอยู่ลาวเรา คือนี่แหละพี่น้องเอ้ย สู้บ่ไหว
นับเบิ่งจักโต
เบิ่งจักโตเบิ่งสินะ หากุ้งสดอยู่เด้องามอยู่เด้อกุ้ง หนึ่ง สอง สาม
10 20โตจ้ะ
สี่ ห้า
ประมาณนั้นแหละ บ่นับก็ยาก
หก 10
ประมาณ20
20กว่าโตนะประมาณนี้ล่ะ
บอกเลย
เฮ็ดสุกบ่หรือเฮ็ดนั่นเฮ็ดดิบแบบ
น่าได้ก็ได้ รีบเลยก็ได้
เฮ็ดดิบแล้วน้ำจั่งแซ่บ
บอกได้พี่น้องแกกุ
แกะกุ้งสดอยู่เด้อล่ะ
ตำเบิดกากกาบ่ได้นะ
คาคอเนาะพี่น้อง
นี่เนาะโตมัน
ลุเอาขี้มันออกก่อนเนาะ นี่แล้วเราก็จั่งไปล้าง อุ้ย ผ้าดัง ฝนก็สิตกแล้วเด้อจ้า มื้ออื่นก็ไปนา
เอาแล้วสิไปซอย
นาไกลๆอย่างไปย้านตัวเมื่อยย่างไกล
อยู่บนสี
อยู่โพนสิมพู้น จ้า สดอยู่เด้อกุ้งงามพี่น้องตัวใหญ่อีก
ใช่ป่ะ
ดูแน่
อืม
ตัวใหญ่ๆ เล็บมือสะแหลก็สีดำๆแน่เนาะพี่น้องเพราะว่าดำนา กุ้งตัวใหญ่ๆมีแต่ตำกับตำเนาะพี่น้องอยู่ทุ่งนามากกับตำและตำกินตำบักหุ่งมาแล้วมาพี่ยังสิตำบักหุ่งใส่กับกุ้งอีกเนาะ น้องนางครีมเพิ่นอยากเด้เพิ่นทันกินเนาะ กินกันหลายคนก็แซ่บเด้อพี่น้อง กินตำ บ่ได้เลือกอันยามเด้อพี่น้องคันมันมีเราอยากตำโลดบ่ว่าสิดึกสิค่ำสิมืดเช้า เพลเที่ยง งานตำ คือสิบ่มีไผสู้กลุ่มนี้แหละกินตำมื้อหนึ่ง3-4เทื่อนะ คันเปิดร้านขายตำก็แม่นลุบเนาะพี่น้องตำกินเองตลอด <laughs> ผ้าดังแล้วฝนใกล้สิตกแล้วเด้อจ้าผ้าดังแล้วผ้าดัง ล้างเนาะพี่น้องแกะแล้วเราก็ล้าง กุ้งงามๆเด้อพี่น้องนะ ນີ້ເນາະ ແກະກຸ້ງແລ້ວ ພັກໝາກຫຸ່ງຕໍ່ເນາະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ສາວແຫຼຜ່ານເປືອກມາແລ້ວ <laughs> ຜ່ານເຫຼືອ ຖ້າຈະປິດໂໝດເຄື່ອງບິນ ສົງໄສຝົນຊິຕົກມື້ແລງ. ຕອນໃຫຍ່ເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕຳ ມີແຕ່ຕຳກັບຕຳ ຢູ່ນາກໍກິນຕຳໝາກຫຸ່ງ.
ໂອ້ຍ
ນີ້ພີ່ນ້ອງ ສາວແຫຼຜັກຮຽບຮ້ອຍເນາະ ເຮົາຊິມາຕຳບາດນີ້. ເອົາໝາກພິກ ນີ້ເນາະ ໝາກພິກອັນນີ້ມັນເຜັດແຮງເນາະ ໃນມັນຫຼາຍໆ. ຕຳເນາະ ສຽງແມວກະແອວ ຄືຊິເຜັດ. ໃສ່ຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ ຕຳໄປ ເຂົ້າຕຳເຜົາອີກເດີພີ່ນ້ອງ ກ້ອງກັນນະ ຜ້າດຳເນາະ ຢ່າ ແຕ່ວ່າສາວແຫຼກໍປິດໂໝດເຄື່ອງບິນຢູ່ນະຈ້າ. ໃສ່ແປ້ງນົວເດີຈ້າ ໃສ່ຫຼາຍແຊບຫຼາຍ ໃສ່ໜ້ອຍກໍແຊບໜ້ອຍ. ນ້ຳຕານ ຜັກທຽມນະຈ້າ.
ມັນບໍ່ເຫຼືອມແຕ່ທີ່ໂຕ
ຝົນຊິຕົກບໍ່ຈັກແລງ ຫຼືວ່າມັນຕົກທາງອື່ນ.
ຢ້ານມັນຕົກເໜືອພຸ້ນ ມັນບໍ່ມາທາງເຮົາ.
ຟ້າເຫຼືອມຊື່ຈັງເນາະ ຕົກໄປເດ້.
ຖ້າຢູ່ ເພາະວ່າບໍ່ໄດ້ກິນ
ຫາຈອງກັນເດີພີ່ນ້ອງ. ໃສ່ປາແດກກ່ອນ.
ໂອ້ ໄປທາງໃດລະ?
ໂອ້ຍ ນັ່ງຫຼິ້ນທາງໜ້າ.
ແຕ່ນີ້ໄດ້ ເຮັດເປັນກັນກັບຫົວຜົວກັບຜົວໃຜເທົ່ານັ້ນແຫຼະ.
ມີຍາປອກຂົ້ວໄຂ່ກິນເຂົ້າແລງເນາະ ແຕ່ວ່າຊຸມສະແຫຼກິນຕຳກ່ອນ. ນີ້ ຜົງໃສ່ຕົວເອງກໍແຊບ ແຕ່ອອກສົມໆ ຫວານໆ ນົວໆ ເນາະພີ່ນ້ອງ. ມີແຕ່ຜ້າດັງພົ້ນທັນລະມາພີ່ນ້ອງ. ເອີ ຊີມ ຈຳຕານກ່ອນ.
เนาะพี่น้อง มาสู่มือกล่องฮะ เอากุ้งลง
พริกอันนี้บ่เอาขาวในเหือนนะนางเด้อ มาจะตำมาออกมา
กุ้ง มะคุง หล่นคงกว่าจ้ะ สันตำสะโคกยังไงจ๊ะ ตำใส่กับมะคุงเนาะกระปุ่นบ่มีพี่น้อง เต็มครกพอดี หัวหยวกเนาะ มา แมวกะเงี้ยวเงี้ยวอยู่เด้อพี่น้อง มาสู้ มาสู้จ้า จองฮะ ถ้าต้องใส่หมูหุ้งน้ำนะพี่น้องถ้ามีแต่กุ้งหยาดบ่อิ่ม มันน้อยเด้อค่ะซื้อเอิงโลมันแพงนะพี่น้อง มีผักค้าพร้อมขาแต่กระปุก ป้าพี่น้อง
น้ำโพพี่น้อง
สีสันหน้าตามาเด้อมาเด้อมีผักค้า น้องครีม มาเด้อจ้าจัมโบ้
อะไรกันบ้าง
ไปอยู่ข้างมันจังแจ้ง
มาพี่น้องเขามา
โอ้ยผักค้ากะงามนะพี่น้องมาเด้อ กินกับน้องครีมตำมะคุงใส่กุ้ง กุ้งก็ตัวใหญ่ได้ เข้าไหมบ่ เข้าแม่เข้าแม่มาเด้อทุกคน กุ้งฮะ กินตำ
ขม
ก้มบอกปะคะ
งานนี้อยากคม
มามามาพี่น้อง
มาเด้อ จัมโบ้ กินกับข้าวเหนียว ยืนกิน
ขมขาเนาะ
ฝนตกห่ำเลยเนาะ ปลาคาเหยาะใหญ่ๆงามๆ
เฮ้ยจองก่อน
ค่ะเนี่ย
อ่ะ
อะไร
วางหันผ่าเหลือมซะละพี่น้องได้ยินเสียงปากกันเลยบ่ ไปจากเฮ็ดบุญเนาะ ในปลาคาน่ะงามแฮง
มันขม
ฝนตกห่ำ
ฝนตกเลยนะ
ผ่าดังผ่าเหลือมบางนึงมาเด้อจ้า
มาเลยพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อ กุ้งตัวใหญ่ๆมึงนะ ตัวใหญ่แฮงเลย ເອົາໝາກຫຸ່ງເຂົ້າກ່ອນເດີ.
ອ່ະ ດຽວ
ໃຫຍ່ແຮງ. ສອງຄຳເດີພີ່ນ້ອງ ຄຳດຽວເຕັມປາກ.
ຈັກໂຕ ຈັກໂຕ. ກຳລັງວ່າປິດໝວດເຄື່ອງບິນແລ້ວບໍ່?
ຕອນໃຫຍ່ ກຸ້ງຕົວໃຫຍ່ແຮງ. ນ້ຳມະຂາມ ມາເດີພີ່ນ້ອງ ກິນຕຳຮອບແລ້ວ.
ມັນກໍເບື່ອອີກແລ້ວໂບະ.
ມັນກໍເບື່ອອີກແລ້ວ.
ມັນກໍເບື່ອ.
ວ່າຈະເບື່ອອີກແລ້ວ ເລີຍແລ້ວ.
ຖືກເລກຢູ່ບໍ່ພີ່ນ້ອງ?
ໄປຖືກຫວຍໄທ.
ເຮັດກັນ
ນີ້ນະ ເດີຊິລົມ ຄຳຕາສວຍແກ້ມດຸນເດີພີ່ນ້ອງມາ. ຄືຈະປາໄຂ່ກ່ອນ. ພີ່ນ້ອງເບິ່ງສະພາບໜ້າ ຕອນນີ້ກິນອີ່ມຮຽບຮ້ອຍເນາະ ສະແຫຼຈົນລ້າງຖ້ວຍລ້າງບ່ວງເນາະ. ຝົນກະຕົກເນາະ ຕົກບໍ່ແຮງພີ່ນ້ອງ ຕົກຍິບໆແຍະໆຈັກໜ້ອຍເນາະ ນີ້ໄດ້ຍິນສຽງບໍ່ເນາະ. ກິນອີ່ມຄັກ ງານຕຳກິນຕະຫຼອດພີ່ນ້ອງ ມື້ໜຶ່ງສອງສາມເທື່ອ ກິນຂອງມັກເນາະ ມັກແຮງເລີຍ. ທີມງານຊຸມສະແຫຼນີ້ສາຍຕຳຕະຫຼອດເນາະ. ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ສະແຫຼຊິຝາກໄວ້ສ່ຳນີ້ກ່ອນ ຂໍໂຕໄປຫາອາບນ້ຳ ນອນພັກຜ່ອນເອົາແຮງໄວ້ດຳນາຫຼົກກ້າມື້ອື່ນຕໍ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄປພໍ້ກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າເນາະ ບາຍບາຍ ສະຫວັດດີ.